เข้าถ้ำกิเลนทองเดี๋ยวหลวงพ่อบอกว่ามีถ้ำใหม่อีกถ้ำหนึ่งเนี่ยตอนนี้หลวงพ่อจะพาพวกเราทีมงานนะไปดูถ้ำใหม่ อีกถ้ำหนึ่งของถ้ำกิเลนทองนะฮะ ก็พาเราเดินมาลัดเลาะ ซึ่งมันจะมีบ่อน้ำนะที่อยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็เป็นทางขึ้นที่อยู่บริเวณเชิงเขาครับ เดินมาตรงช่วงมีกุฏิอยู่ตรงหน้าเรา
ตรงนี้ไม่สูงอ่ะ
ไม่สูงใช่ไหมครับ
ตรงนี้ไม่สูง
จ้า มีหินอยู่ก้อน นี่หลวงพ่อพาเรามาที่บริเวณเชิงเขาของ เขาเรียกว่าเขาอะไรนะฮะตรงนี้
เขากอย
เขากอยนะฮะแต่พอมาตั้งเป็น
ครับเป็นถ้ำกิเลนทองครับ
ถ้ำแล้วคือเรียกถ้ำกิเลนทองแต่ว่าส่วนนี้เป็นถ้ำใหม่ที่หลวงพ่อจะพามาดู
รับถ้ำกิเลนทอง
หลวงพ่อชี้ให้เราเห็นก็คือตรงนี้จะเป็นเป็นถ้ำนะฮะตอนนี้ทำเป็นบันไดเหล็กนานยังครับหลวงพ่อครับ
มันได้เล็กนานแล้ว
แต่ว่ามันก็มันก็น่าจะลงได้นะ
ได้
อืม
มีน้ำหน่อยๆน้ำแฉะ
อ๋อ
ต้องมีไฟฉาย
นี่ค่ะ
อ่า
ครับเดี๋ยวเราจะลงเข้าไปข้างในผมต้อง
โอ้
ผมต้องลงไปในถ้ำที่มืดมิดนะฮะ
มาโอ ให้อัดวิดีโอให้ถ่ายรูป
เป็นบันไดขนาดตอนนี้พวกเราก็กำลังจะลงมานะครับอันนี้ที่
ไอ้นี่แข็งแรงใช่ไหมโอ
ใช่ครับข้างล่างพี่ค่อยๆจับมานะครับนี่ เป็นถ้ำใหม่ตรงที่วัดถ้ำกิเลนทองนะเรามาสำรวจกันนะฮะ โอ้ผมว่าประมาณ สิบเมตรได้นะเนี่ยลงมาเพราะว่าโคนต้นไม้เนี่ย พอลงไปปุ๊บข้างล่างนี่ก็มีมีถ้ำอยู่นะครับ ที่ทีมงานกำลังลงมาครับนะฮะ โอ้ยสิบ
ขั้นบันไดขั้นบันไดนี่
สิบ สิบเมตรได้ ลงมาถงถ้ำแล้วนะฮะแล้วก็มี มีช่องนะครับแล้วก็ เดี๋ยวดูสภาพภายในถ้ำนี้นะฮะ
โอ้ส่องไฟให้หน่อย
ดูหน้าถ้ำยังยุงเลย
ครับ
โอ้โหลึกชนะไหม หลายเมตรอยู่นะ
เลึกเลึกคือสภาพถ้ำก็ยังมีความชื้นอยู่นะฮะแล้วก็ดูหินงอกหินย้อยอยู่นะฮะ เป็นเหมือนเทียนเลยนะฮะ อ่าแล้วพอเรามองเห็นนี้ปุ๊บ น้ำยังหยดอยู่เลยครับ ครับ เนี่ยนี่มีน้ำหยดอยู่ ครับดูโอ้นี่ นี่ทำทำยังเป็นอยู่นั่น ครับโอ้ เดี๋ยวเก็บภาพนิ่งครับนะฮะ ขยายดูนะตอนนี้ก็คือเราจะเห็นน้ำ
เราเรามาที่เราคิดว่ามีถ้ำ
ใช่
ถ้ำกิเลนทองถ้ำเดียวใช่ไหม
ใช่
แต่นี่หลวงพ่อบอกว่ามีสองถ้ำ ถ้ำนี้ถ้ำที่สองแล้วหลวงพ่อบอกว่ามีอีกถ้ำหนึ่ง
น้ำจาก ถ้ำนะฮะหยดมาครับ
นี่ไงมีน้ำหยด
นะดูความสวยงามนะของหินงอกหินย้อยที่ยังไม่ตายนะ ซึ่งอาจจะมี น้ำหยดลงมาด้วยนะครับ
โทรศัพท์ถ่ายไม่ได้
อืม
ก็บอกมันถ่ายไม่ได้
มองดูผนังถ้ำนะนี่ก็คือบันไดที่ที่เราลงมาตอนนี้หลวงพ่ออยู่ข้างบนนะ โอ้ สิบเมตรได้นะฮะ แล้วก็ตรงด้านนี้นะฮะ ตรงนู้นนะมีมีโถงเข้าไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปครับ นี่จากที่เราไต่มานะฮะโลพอลงพื้นถ้ำปุ๊บแล้วก็มองไปด้านข้างเนี้ย มีถ้ำเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในฮะ
อะไรนะ
ว่ามีอะไรบ้าง โอ้เป็นถ้ำที่ใหญ่เหมือนกันนะฮะ
เนี่ยหลวงพ่อบอกอยู่ว่าถ้ำใหญ่นะครับ
โอ้โห โอ้ยนี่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 ปากทางเข้าถ้ำนะครับ โอ้ผมมาเจออันนี้ก่อนเลย โอ้ย ครับทีนี้เราค่อยๆตามมามีเสืออยู่ข้างในด้วย
ตอนนี้
ครับ
โอ้หลุดอยู่ข้างล่าง
อ่ะผมเห็นละ ถ้ำมีความชื้นนะฮะ เดี๋ยวดูแผนผังของถ้ำกัน
โอ้ ข้างบนนี้มีโพรงอะไรด้วยเนี่ย
ครับ นี่นะฮะ คือโถงถ้ำนะฮะ
อุ้ยถ้ามีชีวิตนะถ้าเป็น
เป็นลักษณะอย่างนี้เลยครับ
อืม
นี่เราก็ลงมาจากทางเข้านะมันจะมีสายไฟอยู่ตรงนี้นี่คือทางออกนะฮะแล้วก็คือให้เห็นคือเป็น เป็นหินย้อยออกมาเป็นผนังนะค่อนข้างที่จะ สวยงามมากนะครับสำหรับถ้ำนี้ถ้ำกิเลนทองที่ค้นพบใหม่ แห่งนี้นะครับ
อืมมีเชิงเทียนด้วย
ใช่ครับ
เขาติดไว้กับปูนเลยนะ
จับโฟกัสกัน
เหมือนพระเลย
ครับ
เนี่ยน้ำ
นี่เราเดินเข้ามาในโถงในก็จะเป็นลักษณะเป็นรากไทรย้อยมานะครับมาน่าจะมาทานน้ำแล้วก็ โถงสุดก็น่าจะประมาณแค่นี้น่าจะตันมีก้อนหินอยู่สองก้อนตรงนู้น
ใส่ต้องระวังก่อน
มีเสื่อด้วยนะฮะ ที่ผมเห็นอยู่ตรงนู้นนะฮะ มีค้างคาวค่อนข้างเยอะครับ โถงถ้ำที่เราเดินออกมานะ อยู่ตรงนู้นครับนะ เป็นถ้ำที่มีความสวยงามนะกองหินงอกหินย้อยฮะ ที่ยังคงมีน้ำอยู่นะฮะ นี่คือข้างในถ้ำครับ ครับเดี๋ยวเราจะกลับแล้วฮะ กลับมาทางเดิมฮะ มีความชื้นอยู่ โอ้โหนี่เป็นสันเลยฮะนี่ฮะ โอ้โหนี่
เนี่ยเนี่ยสวยมากสวยสวยตรงนี้มุมนี้สวย
สวยมากครับเนี่ยมุมนี้ฮะ มุมนี้ค่อนข้างสวยมากเลยครับนะฮะ
เป็นสันเหมือน
ใช่ไหมเป็นสันเลยเนาะอืม เหมือนครีบพญานาคเลยนะ สวยมาก
มีน้ำหยดมีน้ำหยดตลอดเวลา
ใช่ นี่ผมก็คงจะเดินทางกลับมาแล้วฮะ ค่อยๆเดินฮะ
โทรศัพท์เราถ่ายภาพก็ได้
ครับ แล้วก็มาเจอต้นไม้ต้นใหญ่ที่เราปีนลงมานะฮะ นี่คือรากของเขาอยู่นี่นะฮะ
ว้าว ต้นไม้
ใช่ฮะนี่ปีกด้านซ้ายฮะ นี่โพงมานะถ้าเราลงมาคือด้านซ้ายมือและที่สำคัญคือผมค้นพบบาทอยู่ลูกหนึ่งครับ
แล้วมีถ้ำไหม
มี
ลงได้ไหม
ตอนนี้เราก็เข้ามาอีกโถงคือพอลงบันไดมาปุ๊บด้านขวาแต่ถ้าเกิดเราหันหน้าเข้าบันไดคืออยู่ด้านซ้ายนะฮะ ซึ่งเราได้ค้นพบ ถ้ำที่ยังไม่ตายอยู่นะครับ ที่ ถ้ำกิเลนทองถ้ำใหม่นะฮะ
โอ้ย สวยอะดูดิ
และหินงอกหินย้อยยังสวยอยู่นะนะฮะ
ดูดิ
มีบาท
โอ้ดูดิ
มีบาทอยู่อันนึงนะ ตอนนี้ก็คือมีทางลงไปแล้วก็
นี่นี่นี่
เต็มไปด้วยหินย้อยเต็มไปหมดเลย
โอ้ยสวยมากเสียดายว่าโทรศัพท์ไม่ได้ดูจะใส่ชาร์จก็ไม่ได้เอามา
ครับโอ้สวยงามลงไปมีเสาหินที่จะเกิดขึ้นใหม่ด้วยนะอยู่อยู่มุมด้านล่างนะครับ โอ้สวยงามมากครับนี่
ก็ถ่ายแล้วเดี๋ยวค่อยสมัครเน็ตไง
แล้วคือมุมด้านบนนี้ก็จะมีทางลงไปอีก แต่ยังไม่ได้สำรวจนะมันอาจจะแคบหน่อยเดี๋ยวขึ้นมาดูข้างบนอีกที อันนี้เป็นโพรงอือหือ
น่ารอยหัก
โอ้น้ำไหลมา
โอ้สายไฟเต็มเลยอะ
นี่ฮะนี่คือสภาพประมาณชั้นสอง โอ้โห
คือคือเมื่อก่อน
นี่คือสวยงามมากเลยนะครับที่ถ้ำกิเลนทองครับ นะ หินงอกหินย้อยยังไม่ตาย เป็นม่านเลยครับ
เอารูปถ่ายเหรอ
ใช่ ในโถงถ้ำประมาณ ชั้นสองฮะ นี่คือสิ่งที่ค้นพบนะฮะ เป็นหินงอกหินย้อยที่ยังไม่ตายแล้วก็มีความสวยงาม เอ่อแล้วก็อยู่ตามข้างๆผนังถ้ำหมดเลย นะฮะซึ่งตอนนี้เราก็เห็นละ เห็นความสวยงามนะฮะ โอ้โหสวยงามมากเลยครับ
ข้างบนสร้างไหมโอ
ครับตอนนี้ก็ทีมงานก็จะเดินทางกลับแล้ว บอกแผนผังถ้ำอีกนิดนึงพอลงมาจากบันไดปุ๊บด้านนี้มีมีห้องโถงใหญ่นะฮะขวามือนะฮะซึ่งจะเป็นอยู่ด้านบันไดที่เราปีนลงมา เป็นคูหาหนึ่งขนาดใหญ่แล้วส่วนด้านซ้ายที่เป็นโพรงเล็กๆนี่คือเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีหินงอกหินย้อยที่ยังไม่ตายแต่ว่า
อันนี้
พื้นที่ค่อนข้างอ่าอบนิดนึงคืออบเหมือนซาวน่าเลยอ่ะคือมีความอ่าชื้นร้อนร้อนชื้นนะฮะ
ทางเข้าแคบนิดนึง
นี่ฮะ เข้าช่องนี้ก็ได้แล้วปีนเข้าช่องนี้ก็ได้นะฮะซึ่งเป็นจุดที่มาจากรากไม้ตรงนี้นะครับ
อ๋อ
นะฮะแล้วก็มีบาตรอ่าอยู่อันหนึ่ง
ระวังระวังเท้าลื่นนะ
ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับแล้วต้องขอขอบคุณ อ่าเพื่อนๆหรือคนที่สนใจในการเที่ยวถ้ำครับ วันนี้อ่าเราลาไปก่อนนะครับ ถ้ำกิเลนทองที่พบค้นพบใหม่ครับ นี่ความสูงเขาสูงมากเลยนะฮะประมาณสัก เกือบสิบกว่าเมตรได้ครับสวัสดีครับจาก Longpri Ao ครับ